สวัสดีค่ะ พร้อมไหมคะ วันนี้เรามาเริ่มเลยนะคะ ไม่รอช้า อ่ะ ท่าแรกนะคะ เป็นการเหมือนสควอตลงไปแล้วก็เดินหน้าถอยหลังนะคะ อ่ะ เดินหน้าหายใจเข้า จังหวะถอยหลังหายใจออกนะคะทุกคน ฝากกดไลค์เพจของเราด้วยนะคะ SexyFit By Gee นะคะ มุมซ้ายด้านล่างนะคะ หรือว่าจะบนขวานี่นะคะ ก็คือฝากกดไลค์ด้วยนะ ท่านี้นะคะทำราวๆประมาณ สิบสอง ครั้งนะคะ มาข้างหน้าถอยหลังนับหนึ่ง มาข้างหน้าถอยหลังนับสองนะคะ มาข้างหน้าหายใจเข้า จังหวะลงหายใจออก ที่สำคัญก็คือเอาน้ำหนักลงไปที่ก้นเยอะๆนะคะ โอเค ผ่านไปค่ะ อันนี้คือเซตที่หนึ่ง เราจะทำด้วยกันทั้งหมด สอง เซตค่ะ เซตที่หนึ่งผ่านไปค่ะทุกคน ไม่ยากเลยนะคะ วันนี้ เราก็มาให้ทุกคนได้ทำตามกันนะคะ หายใจเข้าและออกแต่ว่าพักห้ามเกิน สามสิบ นาที เพราะว่ามันจะ burn ไม่ต่อเนื่องนะคะ อันนี้นะคะเป็นการรวบรวมท่าที่จัดว่า burn จัดว่าโดนนะคะ ใครที่มีไขมันเยอะ ไขมันแบบรู้สึกว่าโอ้มันแน่นมาก ตัวแน่นมาก เอาไปทำตามได้เลยนะ อ่ะ ทำด้านข้างให้ดูนะคะ ก็คือสมมุติว่าใครย่อไม่ไหว ก็คือแบบย่อลงไปนิดนึงก็ได้นะคะ ทำตามที่ทำให้ดูเลยนะคะ มาข้างหน้าหายใจเข้า จังหวะถอยลงหายใจออกนะคะ ที่สำคัญพยายามนะคะ อย่าให้เข่าเลยปลายเท้า สังเกตดูนิดนึงนะคะ เข่าจะไม่เลยปลายเท้าค่ะ มาข้างหน้าและถอยหลังนะคะ โอเคค่ะ ครบค่ะ ท่าที่ท่าที่หนึ่งผ่านไปนะคะ ท่าที่สองเริ่มค่ะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้คือรวบรวมมาแล้วนะคะ ว่ามันโดนจริงๆ ท่าที่สองนะคะ เป็นการเหมือนจัมป์กระโดดสไลด์ด้านข้าง แล้วก็บิดขาไปด้านข้างนะคะ เห็นไหมเอ่ย นิดนึงนะคะ พยายามอย่าใช้พื้นที่ลื่นนะ อาจจะทำให้เราลื่นได้นะคะ อันนี้ ท่านี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาหัวเข่า เพราะมันจะทำให้เจ็บเข่าได้นะคะ เพราะมันมีการกระโดดนะ โอเค เซตที่หนึ่งผ่านไปค่ะ เราทำด้วยกันทั้งหมดสองเซตนะคะ กระโดดซ้ายขวานับหนึ่งนะคะ ซ้ายขวานับสองเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกทีนะคะ อย่าพักนานค่ะ อย่าพักนานนะคะ เซตที่สองพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมเริ่มเลยนะคะ อ่ะ ทำด้านข้างให้ดู เห็นไหมคะ สไลด์ด้านข้าง แนะนำนะคะ อย่าลองดูนะคะ โค้ชจะทำเข่าไม่เลยปลายเท้า ซ้ายหายใจเข้า ขวาหายใจออกนะคะ เวลาสไลด์ไปด้านข้าง หรือว่าแล้วแต่เลยนะคะ ถ้าเกิดใครสะดวกนะคะ หายใจเข้าออกฝั่งไหนก็ได้ แต่ว่าคือข้างหนึ่งต้องหายใจเข้าและขาถัดมาอีกฝั่งหนึ่งหายใจออกนะคะ นั่นแหละค่ะ ซ้ายขวานับหนึ่งนะคะ โอเค ทำแบบนี้ทำพร้อมๆกันนะคะ จีหยุดก็คือหยุดนะคะ เล่นคือเล่นพร้อมกัน ท่าที่สามพร้อมไหมคะ ท่าที่สามเป็นการเหมือนลันช์ไปด้านหลัง แล้วก็แทงเข่าขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะคะ ถ้าชอบวิดีโอเรานะคะ ฝากกด subscribe ด้วยนะ อ่ะ แนะนำให้ทำตามวิดีโอนี้นะคะ หนึ่งถึงสอง รอบต่อวัน ทำทุกวัน หนึ่งอาทิตย์นะคะ คุมอาหารด้วยเห็นผลแน่นอนค่ะ ถ้าชอบวิดีโอฝากไลค์ฝากแชร์นะคะ แชร์ไปเพื่อน แชร์ไปให้แบบคนในครอบครัวหรือว่าแชร์ไว้เก็บไว้เล่นเองก็ทำได้นะคะ อ่า สไลด์ลงไปหายใจเข้าและแทงเข่าขึ้นมาหายใจออกนะคะ จังหวะแทงเข่าขึ้นมาก็เป็นการเขม่าท้องด้วยก็จะโดนบริเวณหน้าท้องนะคะ ถ้าทั้งหมดทั้งมวลวิดีโอนี้นะคะ จะเน้นลดทั้งตัวนะคะ กระชับทั่วตัวทุกสัดส่วนเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีไขมันเยอะๆ มันจะช่วยได้ดีนะคะ ก็คือเป็นการลดไขมันลดน้ำหนักนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ พร้อมไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ ท่านี้นะคะ ท่าที่สี่ของเราเหมือนเป็นการสไลด์ สไลด์มาด้านหน้า แล้วก็ตัวโน้มลงมาแบบนี้นะคะทุกคน ทำตามค่ะ มาข้างหนึ่งหายใจเข้า อีกฝั่งหนึ่งหายใจออกนะคะ ซ้ายและขวา นับหนึ่งนะคะ ดูข้อมูลที่เป็นประโยชน์ได้ใต้วิดีโอนะคะ ใครสนใจสั่งซื้ออุปกรณ์อะไรก็คือดูรายละเอียดใต้วิดีโอได้เลย สไลด์ซ้ายและขวานะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้นะคะก็คือเป็นการ อันนี้น่าจะเป็นการจับเวลาประมาณหนึ่งนาทีนะคะ อันนี้ สไลด์ซ้าย สไลด์ขวา ลงข้างหนึ่งหายใจเข้า มาอีกฝั่งหนึ่งหายใจออกนะคะ หายใจเข้า สลับฝั่งหนึ่งหายใจออก ทำซ้ายและขวา ทำให้ถูกต้องนะคะ โอเค พักสักครู่นะคะ แต่ว่าเราระหว่างพักเนี่ยเราก็จะพยายามขยับขยับขยับตัวตลอดเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นการ burn นะคะ ท่านี้วิดีโอนี้เราเน้น burn นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ยืนนิ่งนานนะ มาค่ะ ท่าที่ห้าของเรา มาค่ะ อันนี้นะคะ บอกไว้ก่อนนะคะ ว่าท่านี้ไม่เหมาะกับคนที่มีปัญหาหัวเข่านะคะ จับเวลาด้วยกัน หกสิบ วินาทีหรือว่า หนึ่ง นาที ย่อลงไปนะคะ เอามือแตะที่พื้นนะคะ แล้วกระโดดขึ้นแบบนี้ กระโดดขึ้นสูงๆไปเลยนะคะ ลงหายใจเข้า กระโดดขึ้นหายใจออกนะคะ ไม่ยากเลยวันนี้นะคะ เราก็อยากให้ทุกคนมาทำไปพร้อมๆกัน พบกันทุกวันพุธศุกร์อาทิตย์นะคะ เวลาสี่โมงตรงเรามีนัดกันยังไงก็ต้องมาเจอกันนะคะ ทุกคนฝากกดตามติดตามไว้ด้วยนะคะ เผื่อวิดีโอมาเราจะได้มาออกกำลังกายพร้อมกัน เน้นย้ำเสมอนะคะว่าทำต้องทำอย่างตั้งใจทำอย่างจริงจังนะคะ ทำสัก หนึ่งถึงสองอาทิตย์นะคะ ทำทุกวันไปเลย แล้วก็คุมอาหาร มันจะเริ่มเห็นผลแน่นอนนะคะ ไม่คุมอาหารก็ไม่เห็นผลนะคะ นอนไม่พอก็ไม่เห็นผล เพราะฉะนั้นต้องนอนให้พอคุมอาหารและมันจะเห็นผล ลงหายใจเข้ากระโดดขึ้นหายใจออกนะคะ นิดนึงค่ะ คนที่มีปัญหาหัวเข่าอย่าทำนะ เพราะว่ามันทำให้เจ็บเข่า หรือว่าถ้าเกิดว่าเจ็บเข่าไม่มากก็กระโดดไม่สูงก็ได้เหมือนกันนะ อ่าโอเคค่ะ ใกล้ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อท่าต่อไป ทุกคนพร้อมไหมคะ เหนื่อยนิดนึงนะคะวิดีโอนี้ แต่รับรองได้ว่าเห็นผลแน่นอน ท่านี้นะคะเหมือนกันจับเวลา หกสิบ วินาที หรือว่า หนึ่ง นาทีนั่นเองนะคะ ในการนี้ก็คือกระโดดนะกระโดดเตะเท้าไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ก็ใครที่มีปัญหาหัวเข่าไม่แนะนำนะคะ เอาง่ายๆวิดีโอนี้ไม่แนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาหัวเข่า เพราะท่าส่วนมากมันเป็นท่ากระโดดนะ อ่ะค่ะ ย่ำอยู่กับที่นะคะ เตะไปด้านหลังให้สูงที่สุด หรือว่าเตะไปให้โดนก้นก็ได้นะคะ ทำไปเลย ท่านี้นะคะ โอ้โห burn ขา burn น่องนะ ทุกคนค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเขม่าท้องเนี่ย มันก็โดนหน้าท้องไปด้วยนะคะ ทุกคน ก็นะคะ รวบรวมท่าที่คิดว่าเออมันโดนที่สุดมาให้ทุกคนทำนะคะ ก็อธิบายนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจในเทคนิคในการเล่นว่าเล่นยังไง พูดเยอะนิดนึง อย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะ มันจะเหนื่อยแน่นอนนะคะวิดีโอนี้ confirm ว่าเหนื่อยนะคะ เมื่อยอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่เหนื่อยเนี่ยแน่นอนเห็นผลเลยว่าต้องเหนื่อยแน่นอนนะคะ อ่ะโอเค ครบแล้วนะคะ มาสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ทำการ ยืดนะคะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อนิดนึงหลังจากที่เราเล่นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หายใจเข้าออกให้ร่างกายเราได้พักก่อนที่จะหยุดนะคะ หยุดออกกำลังกายวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมีการยืดนะคะ อันนี้ relax การเหมือนอารมณ์เหมือนการ cool down นะคะ ลงหายใจเข้า นะคะ พูดผิดนะคะ ขึ้นหายใจเข้านะคะ ลงหายใจออก นะคะ เอามือนะคะ ลงมาข้างล่างแบบนี้ อารมณ์เหมือนแบบทำเป็น wave นะคะ ขึ้นและลง แอนก้นไปข้างหลังนะคะ ขาตึงเข่าไม่งอค่ะ เข่าไม่งอนะคะ ก็ทำราวๆประมาณหนึ่งนาทีนะคะ หรือว่าทำตามจีไปเลยนะคะ ถ้าหยุดก็คือหยุดตามนะคะ ลงนะคะ และขึ้น ขึ้นหายใจเข้า ลงหายใจออก ทำช้าๆก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกเวียนหัวไม่ไหวแล้วนะคะ แต่เข่าห้ามงอ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ วิดีโอมาจะได้มาออกกำลังกายพร้อมกันค่ะ อีกนิดเดียวนะคะ ทุกคนค่ะ ใกล้ครบแล้ว ท่านี้นะคะ ยืดน่อง ยืดขา ยืดตัว ยืดแขน ยืดหมดทั้งตัวเลยล่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ค่ะทุกคน สู้ๆ